ช่วง Guru Motoring ในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมออกนอกสนามค่ะมาที่นี่เลย Energy Reform นะคะที่ตรงบริเวณกิ่งแก้วลาดกระบังค่ะเพราะว่าแอบทราบมาว่านะคะโอ้ยที่นี่เนี่ยเขามีการยกระดับมาตรฐานนะคะของศูนย์บริการนะคะในเรื่องของการติดตั้งก๊าซรถยนต์ค่ะรวมไปถึงการบริการหลังการขายอื่นๆนะคะเพื่อให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น แม่เดินเข้ามาเนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการเลยจริงๆอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามตุ่นเข้าไปทางด้านในกันดีกว่านะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างมาเลยค่ะ แม่ เข้ามาข้างในอุ๊ยเห็นแล้วค่ะไม่ทราบว่าเป็นคุณหนึ่งหรือว่าคุณหนุ่มนะคะเดี๋ยวเข้าไปคุยเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตุล
สวัสดีค่ะคุณหนึ่งคุณหนุ่มเอ๊ะเดี๋ยวคุณหนึ่งนะคะแหมวันนี้เจอตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ประจำการที่
หนึ่งครับ ครับผม
Energy สาขานี้เลยทีเดียวนะคะวันนี้มาให้เกียรติกับรายการ
ครับ
Motoring ของเรานะคะเดี๋ยวนะคะคุณหนึ่งคะก่อนอื่นเนี่ย เดินเข้ามาตอนแรกเนี่ยผ่านข้างหน้าเนี่ยตัวนึกว่าเป็นโชว์รูมรถนะคะ
เหรอฮะ
คือ เหมือนมากเลยค่ะคือจริงๆแล้วเรามีแนวคิดหรือว่ามีหลักยังไงในการทำรูปแบบของ Energy Reform ให้เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนศูนย์บริการรถเลยค่ะ
เหมือนศูนย์บริการ ครับคืออย่างนี้ครับคอนเซปต์ง่ายๆตรงที่ว่าปัจจุบันเนี่ยจุดให้บริการของการติดแก๊สเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยหรือเป็นมาตรฐานมากนักในสายตา ผู้บริโภคหรือเจ้าของรถที่จะตัดสินใจติดแก๊สสักคันหนึ่งถูกไหมฮะวันนี้เราคิดว่าเราจะปรับรูปแบบของจุดให้บริการเนี่ยหรือสถานศูนย์บริการเนี่ยให้เทียบชั้นกับศูนย์บริการรถยนต์
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคหรือเจ้าของรถนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเรา
ค่ะ
ปรับรูปแบบของศูนย์บริการ Energy Reform เนี่ยให้มีความเป็นมาตรฐานเฉกเช่นกับศูนย์บริการรถยนต์เลยครับ
ทำไมเราถึงเริ่มต้นในการสร้างมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย การทำในรูปแบบนี้เนี่ยคือมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
พอค่อนข้างสูงกว่าทำอู่ทั่วๆไปที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับคุณตุลอาจจะนึกจินตนาการถึงภาพอู่สักอู่หนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆเอาจริงๆนะคะตุ่นก็ไม่ค่อยมั่นใจในอู่สมัยก่อนเลยเพราะว่าแล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาติดตั้งแก๊สแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับไปที่อู่เดิมซ้ำๆเพื่อไปรับบริการแล้วบางครั้งเนี่ย
เพื่อไปบริการ
ก็ไม่ค่อยได้รับบริการเท่าไหร่เหมือนติดแล้วก็
ความสะดวกสบาย
ปล่อยเลยไป <laughs> กว่าจะได้เข้ารับบริการอีกทีเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ลำบากมากเลย
ครับ นี่นะครับเลยเป็นที่มาว่าถึงแม้ระบบการ การขายครั้งแรกเนี่ยมันไม่จบแค่นั้น มันต้องมี after sale service ที่จะมีระบบการติดตามงานให้กับลูกค้าไปตลอดอายุรถคันนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ตลอดอายุระบบแก๊ส ซึ่งตรงนี้แหละครับผู้บริโภคหรือเจ้าของรถเนี่ยต้องการความมั่นใจว่าเขาจะต้องกลับมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นสถานประกอบการเนี่ยจะต้องไม่ปิดหนีหายเขาไปไหน
อืม ค่ะ อันนี้กลัวที่สุดเลยค่ะว่าเอ๊ะกลับมาอีกทีหายไปแล้วทีนี้ลำบากเลย
เคยเกิดขึ้นในช่วง
ค่ะ
ปี 5152 ที่ราคาน้ำมันดิ่งเหวแรงๆนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นแล้วในแต่ละศูนย์บริการเนี่ย จะมีมาตรฐานมีระบบระเบียบยังไงบ้างแบ่งเป็นส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ครับ step แรกเลยหลังจากที่ลูกค้าเข้ามาที่ในศูนย์บริการ Energy Reform นะครับทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
Service Advisor นะครับหรือพนักงานแนะนำสินค้าเนี่ยก็จะแนะนำตัวสินค้าว่ารถของท่านเป็นรุ่นไหนกี่สูบกี่ซีซีเหมาะกับ
ค่ะ อืม
Product ตัวไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงลูกค้าที่นำรถมา service ตามระยะเช่นมาเปลี่ยนกรองแก๊ส
อ่า
20,000 กิโลหรือว่ามาตรวจเช็คทั่วไปเนี่ยทาง SA หรือ
ค่ะ
Service Advisor เนี่ยก็จะเป็นผู้ควบคุมงานผ่านระบบคอมพิวเตอร์
อื
ที่เราใช้ระบบเหมือนศูนย์บริการรถยนต์เลยในการเรียกประวัติข้อมูลลูกค้ารถคันนี้ทำอะไรมาเมื่อครั้งที่แล้วหรือเมื่อปีที่แล้วทำอะไรมาบ้างเราจะรู้ประวัติย้อนหลังหมด
ม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะส่งจ็อบงานเนี่ย
ค่ะ
ไปที่ฝ่ายวิศวกรรม
ค่ะ
แล้วก็งานจะถูกส่งลงไปทางด้านเวิร์กช็อปด้านล่างนะครับเพื่อทำการ
อ๋อ
service รถคันนั้นนะครับ
ค่ะ
จนแล้วเสร็จก็เรียกได้ว่า เจ้าของรถเนี่ย มาครั้งเดียวแต่ได้รับบริการหลายอย่างเป็น one stop service ไปเลย
ค่ะ
ก็ทำให้อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของรถด้วย
คือให้บริการแบบครบวงจรมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่า
แก๊สอย่างเดียว
คุณเข้ามาแล้วต้องติดตั้งแก๊สอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
คือณวันนี้เนี่ยในเรื่องของการบริการในการติดตั้งแก๊สเนี่ยจะไม่เป็นเพียงแค่ติดจบเสร็จไปแต่จะมีทั้งบริการหลังการขายจะมีทั้งในเรื่องของ
ซ่อมบำรุงทั่วไป
ซ่อมบำรุงทั่วไป แบตเตอรี่ที่สามารถใช้ได้หรือว่าจะเป็น
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องที่เหมาะสำหรับรถที่ติดตั้งแก๊ส
ใช่ครับใช่
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ที่มารับบริการก็จะยังคงติด LPG มากกว่า NGV ไหมคะ หรือว่า
90% ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยเลือก
ค่ะ
LPG ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องมาจากปั๊มน้ำมันหรือว่าการให้บริการในที่ต่างๆก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากกว่าแล้วก็เติมเร็วกว่า
มีใช่มีปั๊มเยอะ เติมเร็ว
ค่ะ
ถังไม่เกะกะท้ายรถแล้วเดี๋ยวนี้มีรุ่นถังโดนัทด้วย
อ่า อื
ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับมันทำได้เฉพาะ
ม
LPG ไง
ค่ะ
คนก็เลยติด LPG ที่เป็นถังโดนัทเยอะเพราะว่าท้ายรถเขาจะไม่มีถังใบใหญ่ๆเกะกะท้ายรถละ
อืม ค่ะ ก็เรียบเลยค่ะ
วางไว้แทนยางอะไหล่
และเห็นว่า ในอนาคตคุณหนึ่งกำลังขยายธุรกิจไปสู่ตลาดในต่างจังหวัดด้วย แล้วก็เปิดโอกาสให้กับกลุ่มทุนต่างๆ
ครับ นักลงทุน
นักลงทุนต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมทุนตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ คือจริงๆคอนเซปต์ง่ายนิดเดียวครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะยังไม่เคยเห็นจุดศูนย์บริการที่ครบวงจร ที่เป็นแก๊สที่เป็นมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่มองหาธุรกิจส่วนตัวละ นะครับว่าอยากทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับทางด้านพลังงานทดแทนนะครับที่มีอนาคตเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราเปิดโครงการรับสมัครนักลงทุน
อืม
นะครับมาเป็น dealer เรา นะครับโดยการที่
ค่ะ
เรากำหนดเป็นไซส์ในการลงทุนเช่น
ค่ะ
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์
อืม
L นะครับเงินลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ6ล้านนะครับไปจนถึงไซส์
ค่ะ ค่ะ
L 20 ล้าน
อืม
พื้นที่ประมาณสักเริ่มต้นสัก150 วา
ค่ะ
นะครับจนถึง1ไร่หรือ2ไร่ซึ่งเราทำวิเคราะห์เงินลงทุนไว้ให้ดูเลยครับว่าลงทุนเท่านี้จะคืนทุนภายในกี่ปี
อืม ค่ะ
ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่น่าสนใจมากในภาวะยามนี้
อืม ค่ะ
สำหรับคนไหนที่ยังไม่มีธุรกิจเป็นของตนเองหรืออยากจะทำธุรกิจทางด้านพลังงานทดแทนแก๊สรถยนต์
ค่ะ อืม
ก็เรียนเชิญมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราได้
ก็เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะโดยเฉพาะในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะตุนว่าน่าสนใจมากๆเลยทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศเลยทีเดียว
นะครับ ทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศ กรุงเทพด้วยครับ
รวมไปถึงกรุงเทพด้วยนะคะ
ใช่ฮะ
ก็จะมีศูนย์บริการแบบนี้ละค่ะจริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนักลงทุนหรือว่าเป็นผู้บริโภคอย่างเราเองเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยอุ่นใจนะคะในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปรับบริการได้เลยส่วนในกลุ่มของผู้ลงทุนต่างๆเนี่ยก็เชื่อแน่ว่านะคะก็จะได้รับความมั่นใจจากกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากๆเลยพาเรามารู้จักนะคะศูนย์บริการใหม่ของ
อุ่นใจใช่ไหม ครับ
Energy Reform ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ